ตูนรู้สึกว่านี่ไม่ได้ชอบเฟมนี่ไม่ได้ชอบเฟม
สวัสดีครับ ผมเน่ เป็นเจ้าของบริษัทกราฟิกดีไซน์ครับ เวลาว่างผมชอบขับรถบิ๊กไบค์ออกทริปเที่ยวตามธรรมชาติครับ
ลุกคนละลุกเลยว่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวของทั้งหมดในปี๊บนะครับนี่ ไหมมีรองเท้า อันนี้เป็นกางเกง แล้วก็เป็นกางเกงใน อันนี้ไซส์ L นะครับ ส่วนปี๊บใหญ่สุดนะครับ ใส่หมวกกันน็อก ส่วนปี๊บฝั่งนี้สิ่งที่ผมเอามาคือ เสื่อโยคะครับทุกคน มันก็จะช่วยให้เราทำกิจกรรม outdoor แบบไม่เจ็บเข่า
คือ ผมไม่คิดเลยว่าหนึ่งผมไม่เคยคิดว่าเขาจะมีรอยสักสองผมไม่เคยคิดว่ากิจกรรมเขาน่าจะเป็นแบบการขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาวิเคราะห์ตอนนี้ต้องเริ่มแบบตัด choice อย่างน้อยเฟิร์นรู้สึกว่าวันนี้ยากมากหลายคนคือดูไม่ออกเลยว่าจะออกไปทางยากจริง
ทำไมพี่รู้สึกมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเลย
นี่
มัน
อยากจะเข้าไปต่อยปากมัน
เฮ้ยต่อยน้องทำไมน้องมันไม่ได้
แหละ
อ๋อนึกว่าต่อย
ไม่น่าเป็นดาราน่าเปิดร้านขายขิง
ถ้าวัดจากความรู้สึกที่คุณเน่ส่งมาให้กับเฟรมอะค่ะเฟิร์นรู้สึกว่าคุณเน่ก็เป็นอีกคนที่ไม่ได้ส่งอะไรมาให้เฟรมขนาดนั้นแล้วถ้ามองถึงความแบบเข้ากันหรือเคมีอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นว่าอาจจะยังดูไม่ค่อยแบบ match กันเท่าไหร่
ตูนรู้สึกว่านี่ไม่ได้ชอบเฟรม
คุณเอิร์ธก็ดูไม่ชอบเฟรมคุณเน่ก็ดูไม่ชอบเฟรมใครชอบเฟรมแกชอบเฟรมเหรอ
ใช่ครับเฟรมครับ ของเราดีพรีเมียมมาวันนี้น้องสวยอ่ะนี่กำลังคิดว่าถ้าเกิดไม่มีวันนี้เรื่องไม่ถูกจะพาน้องไปเดทนะ
แต่อันที่พีคสุดคือทุกอย่างที่คุณพกเนี่ย เสื่อโยคะ
ไง
แล้วเสื่อโยคะยิ่งทำให้ฮะอย่างนี้เลย
อาจจะเป็นของแฟนเขาหรือเปล่า
ผมเริ่มรู้สึกว่าแบบ
ลองนะครับลองดูไหมครับ
มา
ผมไม่หนาว
เผื่อมันจะหายหนาว
ไปตัวเองไปเต้นเป็นเพื่อนเขาหน่อย
ผมไม่หนาวนะครับ
เต้นเป็นเพื่อนพอดีผม
ผมไม่หนาวนะฮะ
ถือว่าเป็น
ไม่ หนาวครับไม่หนาว
ต้องมีเพลงครับ
ไม่หนาว ไม่หนาว
ได้
คนตี
มันเป็นคนดี ก็คือชายแท้100%ตรงนี้ ลิซ่าเลยเหรอแรงมากยีนี่
หมดเวลาพร้อมแล้วเริ่มครับ
มีแฟนคนเดียวหมายความว่ายังไงครับคุณเน่
หมายความว่าทั้งชีวิตนี้ผมเคยมีแฟนมาแค่คนเดียวครับแต่ว่าตอนนี้เลิกกันแล้ว
ยังไม่ได้ถามว่าเลิกหรือยังแค่อยากรู้ว่าทำไม
อยากตอบให้มันเคลียร์
อยากตอบให้มันเคลียร์
สู้